การคาดเดาไม่ใช่สิ่งที่นูสกินทำ เพราะทุกๆหลักเกณฑ์ล้วนมาจากรากฐานทางวิทยาศาสตร์ และเป็นที่มาของ Pharmanex BiophotonicScanner นวัตกรรมสุขภาพจากนูสกินที่ใช้เงินลงทุนมากกว่า 3,000 ล้านบาท ช่วยทำให้การวัดระดับสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องร่างกายเป็นเรื่องง่าย Pharmanex BiophotonicScanner อาศัยหลักการ Raman Spectroscopy ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับรางวัลโนเบล และเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของนูสกิน โดยจะประมวลผลออกมาเป็นค่าระดับสารแคโรทีนอยด์ และยังได้รับการการันตีความปลอดภัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี รวมถึงการรับรองความแม่นยำเทียบเท่าการเจาะเลือดจากศูนย์วิจัยศิริราชอีกด้วย และทราบผลภายในเวลาเพียง 30 วินาที Pharmanex BiophotonicScanner นี้ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้คนหันมาดูแลโภชนาการและความเป็นอยู่ของตัวเองให้ดีขึ้น